ยากจะละสายตานุ่นวรนุชสวมเสื้อโอเวอร์ไซส์แต่กลบความเซ็กซี่ไม่มิดทำเอาบรรดาแฟนคลับของนางเอกซุปตาร์นุ่นวรนุชภิรมย์ภักดีใจฟูกันน่าดูสำหรับคอลเลกชันภาพถ่ายเซตใหม่ที่เจ้าตัวนำมาเสิร์ฟผ่านอินสตาแกรม @นุ่นวรนุชให้ได้หายคิดถึง โดยโมเมนต์ดังกล่าวเป็นช็อตน่ารักๆของนุ่นวรนุชขณะออกมานั่งเล่นสูดอากาศบริสุทธิ์และรับประทานของว่างกับแก๊งเพื่อนซี้คนสนิทโดยมีฉากหลังเป็นภูเขาเขียวขจีเหมาะแก่การพักผ่อนทว่ากลับไม่ได้มีแต่ความน่ารักและความสดใสของนางเอกคนโปรดเท่านั้นที่แฟนๆโฟกัสเพราะด้วยชุด costume ที่เจ้าตัวใส่ที่ถึงแม้จะเป็นเสื้อตัวใหญ่โอเวอร์ไซส์เบอร์สุดแต่ก็ยังแอบโชว์ความเซ็กซี่เล็กด้วยการอวดผิวขาวอมชมพูและเรียวขาคู่งามเต็มตางานนี้ทำเอาบรรดาแฟนคลับถึงกับเข้ามากดไลค์กด love ให้กับภาพถ่ายเซตนี้ของนุ่นวรนุชกันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวขอบคุณภาพนุ่นวรนุชภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ